สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเสียงแจ๋วๆยายรินมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> มื้อนี้มาสีแปลกๆเด้อพี่น้องอย่าเฝ้าตกใจยายรินเด้อค่ะเด้อ <laughs> ค่ะมื้อนี้ยายริน บ่มีอีหยังหลายดอกจ้ากะมีแนวมาปากมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่าสาระดีๆคือเก่าล่ะค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เฮ็ดYouTube เนาะค่ะเนาะค่ะ ยายรินสิมาเว้าเรื่อง บางที่บางสิ่งบางอย่าง โดยที่เฮาบ่ได้รู้เท่าบ่ถึงการเนี่ย เราอาจจะโดนปิดช่องได้นะคะ เฮาสิมาฟังกันแล้วก็กินข้าวไปกับยายรินนะคะ มื้อนี้ยายรินได้อีหยังได้แจ่วเห็ดไข่พี่น้องค่ะ แจ่วเห็ดไข่ค่ะแล้วก็ได้ <laughs> ขออนุญาตบาดคำได้ส้มหมู ส้มหมูยายรินเฮ็ดเองก็ได้มีแรดิสนะคะแล้วก็ผักสดๆจาก ผักกาดจากสวนเอ้าเฮีย <laughs> ผักกาดจากสวนหลังบ้านสะระแหน่งามๆเนาะค่ะเนาะสะระแหน่งามๆ โหระพานี่ได้มาจากร้านเวโทรส เราก็สิเป็นต้นผักอุ๊ย หัวซักหัวขวม <laughs> ก็สิเป็นต้นผักต้นหอมสดๆเนาะค่ะเนาะกลับมาจากสวนหลังบ้านแน่ซื้อแน่เราก็สิเป็นข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ ฮ้อนๆก็บ่ได้นึ่งดอกพี่น้องค่ะมาน้ำฮ้อนไว้แล้วก็ไปนึ่งไมโครเวฟเอาค่ะ มื้อนี้โอ้ยเราเป็นสีหนหวยพี่น้องค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะกินข้าวกับยายรินกินไปน้ำเว้าไปน้ำนะคะอาจสิมีกิริยามารยาทที่สิบ่สมควรพอปานใดยายรินก็กราบขออภัยไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ครับ <laughs> ก็อยากกิน ซุปเห็ดค่ะพี่น้องอยากกินซุปเห็ดไข่บ้านเฮาซุปเห็ดละโงกหรือว่า ซุปเห็ดปวกเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันหาบ่ได้อยู่เมืองนอกเนี่ยเฮาก็เลยต้องใส่เห็ดแชมปิญองเห็ดฝรั่งมาซุปเอามาย่างในเตาอบยายรินบ่เฮ็ดให้เบิ่งดอกค่ะเพราะว่าขั้นตอนมันหลายอย่างยายรินขี้คร้าน ค่ะ ขี้คร้านเฮ็ดให้เบิ่ง ก็สิกินไปเว้าไป ยายรินมีโอกาสได้เข้าไปศึกษาช่องอาจารย์เสกสรร เอาแนวดีๆมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังคือเก่าค่ะตอนนี้2นาที50กว่าวินาทีแล้วผู้ใดเบิ่งฮอดวินาทีนี้ก็ถือว่า มีความรู้เพิ่มเติมไปนำกันนะคะเราก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆก็คือ อันช่องของเราอาจจะโดน เสี่ยงโดนปิดช่องได้ถ้า การที่เฮาไปคอมเมนต์คลิปใดคลิปหนึ่งอย่างต่อเนื่องในคลิปคลิปเดียวเนี่ย เขาจะมองว่าเราเป็นสแปมเด้พี่น้อง การที่เป็นสแปมเนี่ย มันผิดแล้วเฮาสิถูกปิดช่อง โดยที่บ่รู้โต ยายรินสิต้องระวังเรื่องนี้ ต่อไปนี้การที่เฮาสิใส่คอมเมนต์ในช่องต่างๆของเฮานี่ ดูคลิปเพื่อนให้จบหรือว่าดูแค่ไหนก็เอาที่คุณสบายใจ แล้วค่อยมาเม้น เม้นยิงเหย้าเทียเดียวจบไว้แค่นั้น อาจารย์เสกสรรเราบอกว่าเราจะมีคอมเมนต์ในช่องของเราได้ 1-2 ครั้ง หรือว่าเม้นในช่องของเพื่อนได้ไม่เกิน 1-2 ครั้ง เท่านั้น ว่าซั่นว่ามันถึงสิเป็นเรื่องปกติ เขาถึงสิบ่มองว่าเฮาเป็นสแปม ว่าซั่นว่า ถ้าคนคนหนึ่งไปเม้น ไปดูคลิปของเพื่อนแล้วไปเม้น เม้นแล้วเม้นอีก เม้นแล้วเม้นอีก บอกกับว่าถืก เฮาเนี่ยเป็นบุคคลนี่ล่ะ แต่ว่าระบบเขาไม่ได้มองเห็นว่าเราเป็นบุคคลเด้ เขาสิว่าเฮาเป็นสแปม มันผิดพี่น้องคะ เฮาอาจจะมีความเสี่ยงที่โดนปิดช่องได้ แล้วอีกอย่างหนึ่ง การตอบคอมเมนต์ในช่องเจ้าของ ถ้าเราจะใช้คำพูดแค่ว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ คำคำเดียวอยู่ตลอดเวลา ก็บ่โอเคเด้ เพราะนั่นเขาจะมองเห็นได้ว่าเราไม่ใช่บุคคล เราเป็นโรเบิร์ต หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่บุคคล ดังนั้นแล้วเวลาเราตอบคอมเมนต์เพื่อน เราอาจจะคุยให้มากกว่าคำว่าขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ คือให้ได้มีความแตกต่าง สื่อสารถึงว่าเฮาอ่านข้อความของเขาแล้ว ของเพื่อนๆแล้ว สื่อสารถึงความรู้สึกของเพื่อน เราก็ตอบกลับไปหอมปากหอมคอ ให้ได้รู้ว่าเนี่ยเราอ่านข้อความเขาแล้วเราคือบุคคลที่รับรู้สื่อสารถึงสิ่งนั้นๆ แต่ถ้าเขาเขียนแต่ว่าขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ อยู่ตลอดเวลา ระบบเขาจะมองว่าเราเป็นไม่ใช่บุคคลค่ะ นี่คือสาเหตุอีกอย่างหนึ่งที่เป็นหยังเพื่อนๆ YouTube ถึงถูกปิดคอมเมนต์แล้วก็หลายๆอย่างนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องราวที่มากไปกว่านี้ ข้อมูลมากไปกว่านี้ สามารถเข้าไปดูช่องอาจารย์เสกสรรปั้น YouTube ได้นะคะ แกเพิ่งจะลงไปได้ไม่นานนี้เอง ยายรินถืกจังหวะเข้าไปพอดี มันตอบโจทย์ยายรินได้พอดี แล้วอีกอย่างหนึ่ง อาจารย์เสกแล้วบอกว่าการที่จะหลีกเลี่ยงที่จะมีปัญหาต่างๆ หนึ่ง เวลาเราอ่านคอมเมนต์เพื่อน ถ้าเราไม่มีเวลาตอบเป็นกิจจลักษณะ อันนี้ยายรินบอกเองนะคะ เราให้หัวใจกดรูปหัวใจไป นั่นคือเรารับรู้ว่าเพื่อนเข้ามาหาเราและตอบคอมเมนต์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราไปกดหัวใจให้เขารับรู้ว่าเราเนี่ยไม่ได้เพิกเฉยเมินเฉยต่อคอมเมนต์นั้นๆเพื่อให้มีการสานสัมพันธ์อันนี้ยายรินบอกเองนะคะ เพื่อให้มีการสานสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน บางเทื่อเฮามีเวลาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเฮามีเวลาเฮาก็ตอบกันคุยกันเว้านัวหัวม่วนมันบ่คะ ขออภัยค่ะ แต่ว่าการที่เฮาสิเว้านัวหัวม่วนเนี่ย มันก็มีขอบเขตอีกเด้อพี่น้องค่ะ ดังนั้นแล้ว ขออภัยค่ะพี่น้องค่ะ กินน้ำหลายคักโพด เลิกค่ะพี่น้องค่ะ ขอโทษหลายๆค่ะ ดังนั้นแล้ว ทุกๆอย่างที่เราทำมากเกินไปด้วยความปรารถนาดีซึ่งกันและกันเนี่ยคอยปรารถนาดีต่อเจ้าเนี่ย ระบบเขาไม่ได้มองเหมือนที่เรามอง เขามองว่าเธอเป็นสแปม เขาเป็นสแปมไหมทำไมคนคนเดียว คอมเมนต์อยู่ในช่องนี้หลายหลายคอมเมนต์เพื่อ จับสังเกตให้คนอื่นเห็นช่องของเราเพื่อที่เราจะได้มี sub มีเพื่อนมีอะไรก็แล้วแต่เข้ามาติดตาม นั่นคือสิ่งที่ระบบมองเห็น แต่เราอ่ะมีเจตนาคุยเว้านัวหัวม่วนกันโดยความว่า เว้าไหลเนาะค่ะเนาะค่ะเป็นดื่มก็สิเป็นไหล ดังนั้นแล้วเฮาสิต้องปฏิบัติตัวใหม่เพื่อให้มันถึงมันต้องเพื่อให้เฮาได้อยู่ร่วมกัน ไปได้โดนๆเนาะพี่น้องเนาะค่ะยายรินบ่ได้รู้หลายนะคะยายรินรู้นิดเดียว แต่ว่ายายรินเอามาเว้านี่เอามาบอกนี่เพราะว่าบ่ได้ว่าอยากให้พี่ให้น้องเชื่อยายรินเด้แต่ว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกับยายรินค่ะพี่น้องค่ะ ถ้า บางคอมเมนต์ที่เพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์ในช่องยายรินแล้วไม่ได้เห็นข้อความตอบกลับ แต่เห็นเป็นการกดหัวใจ นั่นคือยายรินอ่านแล้วเห็นแล้วนะคะ ให้เข้าใจตรงกันซึ่งกันและกัน บางเทื่อเฮามีเวลาตอบเฮาก็สิตอบแล้วก็สิคุยกันคือว่าโอ้เจ้าสบายดีบ่กับข้าวเจ้าเป็นตาแซ่บเด้อมื้อนี้จังซั่นสินี่คือการคุยปกติที่ระบบสามารถรู้ได้ว่าเราคุยกันตามปกติทั่วไป แต่ถ้าเราแค่พูดคำว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ระบบเขาไม่ได้มองว่าเราอะ ไม่มีเวลาที่จะคุย เขาจะมองว่าเราเป็นสแปม เพราะสแปมบ่อยๆครั้งเขาตรวจสอบได้บ่อยๆครั้ง เราจะโดนปิดช่อง นะคะ ค่ะยายรินห่วงหมองนี่ยายรินก็เลยมาเว้าเพราะว่าถ้านับแต่นี้ไปถ้ายายรินกดแค่หัวใจนั่นคือยายรินอ่านข้อความของท่านแล้ว บางเทื่อมีเวลายายรินก็สิตอบก็สิคุยยาวๆกับอ้ายกับน้องกับหมู่กับพวกได้เนาะค่ะเนาะเฮาเข้าใจตรงกันดังนั้นแล้วยายรินหยิบยกมาแค่บางประเด็นที่ยายรินสงสัยเท่านั้นที่มาบอกกับพี่กับน้องมื้อนี้ส่วนใครที่อยากจะรู้ลึกกว่านี้ให้ไปติดตามอาจารย์เสกสรร ปั้น YouTube ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้นะคะ ท่านจะได้คำตอบผู้ใดสงสัยแนวใดไปฟังปัญหานำเพิ่นแล้วเฮาเอามาปรับปรุงช่องของเฮาเพื่อเราจะได้เติบโตไปด้วยกันนะคะค่ะคลิปนี้ยายรินบ่มีอีหยังหลายดอกค่ะ9 นาทีกว่าแล้วค่ะยาวแล้วพี่น้องค่ะก็มีสาระเล็กๆน้อยๆมาแบ่งมาปันความห่วงใยให้พี่ให้น้องคือเก่าละค่ะคลิปนี้ยายรินลาไปก่อนนะคะขาดตกบกพร่องแนวใดอันใดบ่ถือบ่ต้องเฮามาเว้ามาคุยนำกันนะคะพี่น้องค่ะพ้อกันคลิปหน้ามีอีหยังดีๆให้ยายรินบ่แม่น <laughs> มีอีหยังดีๆให้พี่ให้น้องได้ฟังคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆยายรินลาไปแล้วหิวข้าวปั้นจนแห้งแล้วพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะหิวข้าวแห้ง